สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมนะครับ จากเว็บไซต์ thaigadget.in.th นะครับ วันนี้ก็มีแอป ตัวนี้นะครับ ที่จะมาทำให้เราเห็น location ของเพื่อนๆของเรานะครับ ใน Facebook ว่าณตอนนี้เขาอยู่ที่ไหนกันบ้างแล้วนะครับ ตอนนี้เลยนะครับก็เข้าไปโหลดแอปที่มีชื่อว่า Connect นั่นเองนะครับ ตัวนี้ครับ ตัวนี้ครับตัวกลมๆนี่ฮะตัวนี้นะครับ โหลดกันครับ ก็พิมพ์ไปว่า Connect แค่นั้นเองครับ เท่านี้ก็จะมีแอปตัวนี้ขึ้นมาแล้วครับ อันดับแรกนะครับ เราก็เข้าไปในแอปนะครับ ในแอปตัวนี้นะครับ ก็จะบอกทั้งโลกเลยดีกว่านะครับ ว่าตอนนี้เพื่อนๆเราอยู่ไหนมั่งในมุมของโลกนี้นะฮะ มีอยู่อิตาลีปารีสนะครับ มีอยู่5คนนะครับ ตอนนี้เพื่อนของผมที่อยู่ในปารีสก็มีอยู่5คนนะครับ สมมติเราลองซูมไปในปารีสนะฮะ อันนี้อยู่ในลอนดอนนะครับ3คน อะไรประมาณนี้นะฮะ อันนี้ก็จะเป็น location ที่ณปัจจุบันที่ตอนนี้เพื่อนเราอยู่นะครับ มีทั้ง นี่เลยครับ มีอะไรมั่งวะ มี ดูไบก็มีนะครับ ฟินแลนด์ อันนี้ก็จะเป็นแบบโดยกว้างนะครับ แล้วก็มีแถบเอเชียนะครับ แถบเอเชียก็จะมีนะครับ โตเกียวก็มีอยู่7คนนะฮะ ตรงนี้อะไรเอ่ย อินโดนีเซียนะฮะ อินโดนีเซีย ออสเตรเลีย และนี่เลยครับในไทยครับ เราก็ซูมเข้ามาอีกครับ กดซูมครับ กดซูมเข้ามาเรื่อยๆครับ มันก็จะกระจายนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นจังหวัดแล้วนะครับ มีขอนแก่น นครราชสีมานะครับ อุดรราชธานีนะครับ ฝั่งใต้ก็มีนะครับ หาดใหญ่อะไรอย่างนี้ ส่วนใหญ่เพื่อนจะอยู่ในกรุงเทพซะมากกว่านะครับ อ้าว กดโดนตัวอะไร นี่ครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วทุกคนจะต้องเปิด location ใน Facebook นะครับ ว่า เราอยู่ที่ไหนอยู่ครับ มันก็จะอัปเดตแบบนี้แหละฮะ แต่ละคนอยู่ตรงไหนบ้างนะครับ เต็มไปหมดเลยนะฮะ เห็นไหม รังสิต ชลบุรี เราก็สามารถเช็คได้นะครับ ว่าแบบว่าเพื่อนในกรุงเทพเราตอนนี้อยู่ที่ไหนกันบ้างนะฮะ ก็จะมีแต่ละส่วนไปนะครับลำลูกกาอะไรอย่างนี้นะฮะ นี่แต่ละส่วน คือถามว่าแอปนี้มันมีประโยชน์ตรงที่เราสามารถเช็คเพื่อนเราหลายๆคนพร้อมๆกันได้ ว่าตอนนี้อยู่ที่ไหนแล้วนะฮะ แต่ละคนนะครับว่าอยู่ตรงไหนบ้างนะ แล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็นด้านแบบ มันก็จะลิงก์เข้ากับ Facebook ทันทีนะครับว่า ตอนนี้ใครอัปเดตสถานะอะไรยังไงบ้างนะครับ แต่ละคนก็จะบอกว่าตอนนี้อยู่ที่ไหนแล้วนะครับว่า ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตสี่แยกพัฒนาการอะไรอย่างนี้ว่าไปนะครับ คือแอปนี้ก็มีประโยชน์แบบนี้นะครับว่าสามารถเช็คเพื่อนเราได้หลายๆคนในเวลาเดียวกันนะครับโอเคลองโหลดมาใช้กันดูนะครับ แอปชื่อว่า Connect นั่นเองนะครับ วันนี้ยังไงก็ขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ครับ คลิปหน้าครับ เป็นคลิปอะไร เดี๋ยวไปดูกันนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ